สิบเบ็บทสวดมังคละสุตังเสวนาจะพารนางปันทิตานันจะเสวนาอูชาจะปูเชลียานังเอตัมมังคระโมตมังปฏิปรูปเทสวาโสจะอุเพจะกะตะบุยยตาอัตตสัมมาปฏินิธิจะเอตัมมังคระโมตมังอหุสัญจรจนิปันจะวินโยจะสุขิ คีโตสุภาสิตาจะย,ยาวาจาเอตัมมังครโมะตะมังมาตาปิตุอุปถานังปุตตาธารสะสังขโหอนาคุราจกรรม,มันตาเอตัมมังครโมะตะมังหานันจะธรรม,มจริยาจะยาตะกานันจะสังขโหอนวชานิกรรมานิเอตัมมังคะรโมะตะมัง อารติวิรติป่าปามัชฌปนาจะไสยโมอัปปมาโทจะทำเบสุเอตัมมังคารโมตมังหะระโวจะมิวาโตจะสันตุวีจะกับันรุตาการธรรมะสวนังเอตัมมังคารโมตมังขันติจะโสวะจะสตาสมณะนันจะทัสนัง อาเระธรรมะสาติชาเอตัมมังครโมตมังตโปจตพมะจริยันจักริยสัจจนาทัศนังนิพพานะชาจิจิริยาจะเอตัมมังครโมตมังอุสสะนุกะธรรมีหิกิตะิกิตังยสสะนักัมปติอโสกังวีระชังเขมังเอตัมมังครโมตมัง เอตาทิสานิกตวานะสภัะมะปราชิตาสัพัธโสทิงคันฉันติตันเตสังมังคารโมตมันติ 12. บสทสวรรัตนปริษยังกิงกิวิตังอิทวาหกรางวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะนโงสัมังอธิตถาคตีนะ ิธรรมปิพุทธีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวีราคังอัมะตังปณีตังยะทัสมะขายาสักะยะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาติกินจิตอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปิยะนา ยิสุขิตสมาทนันตักวิกัรยะทิมาหุสมาทินาเตนะสมุณะวิเชติอิทัมปิทัมเมรตนางปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาทิโหตุเยบุคลาอัตตสตังปัสัะฐานจตาริเอตานิอุขานิโหติ เอทักกิเนยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหันพลานิอิทัมปิสังเทรุตนังปนีตงังเอเตนะสัจเชนะสุวาธิโหตุเยสุปยุตานะมนะสาธันเฮนะนิกาไมโนโคตะมะสาสนันมหิเตป,ปฏิปตาอามตะตงไงไังลิขายหะ สะทาโมธานิพุติงผู้เชี่กมานาอีทาปิดสังเเลตรละ,ตะนางปณีตัางเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุขีนางบุรานาังนวังนตินสัมภวังวิละตะัตตะจิตตยะติเกพาอิสสมิงเตขีนะพีชาอวิลุหิตฉันทา นิพันติศิลายถายยมปฏีปอิธรรมปิสังเกละตะนงปีตังเอเตนะสักจนะสวาติโหติสิบสามบทดวุธรรมะสหสวรรค์อัตตะหะเวชิตังเสยยาเสยโยยาจายังอิตระปชาอัตตะทันตสะโสโลสัสสะนิจารสัญญายะตะ จาริโนเนวะเีวนะคันทพนะมาโรสสะพมุนาชิตังปะชิตังกะอีลาตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกจปุตสูตรภาชิตะนิทังเอตนะเอเตนะภะคะวตาชานะตาปัสตาอัครหตาสัมมาสัมพุทธธนะ เอตตุงเหมะนุลสกเวนะมาปัลมะปะรายมะอิติกะกิรายมะปฏิกะสัมปทานเนนะมาตักกะเหตุมาเดยยคะเหนะมาอากะละปริวิตเกนะมาหิตินิชมานัคขติยามา พักพรุปะตายมาะมาสัมโนโนคุรุยะถาตุเบเหอันตนาวะชานายาถะอิเมธรรม,มากุสลาอิเมธรรม,มาสาวชาอิเมธรรม,มาวิทูขระหิตาอิเมธรรม,มาสมัตตา สมาธินาหิตายะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาทาตุมเมเหปะชะเหยายาถะยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยาถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวะฉะอิเมธรรมาอิทูปะสันถานิเมธรรมาสมัตตา สมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเนยาถาติสิบห้าบทสวดอุปเนยยะสูอุปนิยติชีวิตะมัมปมายุชะอุปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนรุขมาโนบุญญาณิกะอิราถา สุขาวหานิอุปนิยติชีวิตะมัมปมายังชลูปนิตศสนสันติตานาเอตังพยังมรรเเปขมาโนโรกะมิสังปัช,ชะเหสันติเิโขโยธะกายะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปตัสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปกโรติปุยังธัมโมหเวรคติธรรมจาริกธัมโมสุกินโนสุขามาวะอาติเอสานิสังสูธรรมเมสุกินเนณทุกขติงคันฉันติธรรมจาริกสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปสติอัฏฐะนิพพินทติทุกข์เอสะมัคควิสุทธิยา สัพเพสังขาลาทุกขาติยะถาปัญญายะปัสติอัตนิพินทติทุกขีเอสะมโกวิสุทธิยาสัพเพธัปมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสติอัตนิพินทติทุกขีเอสะมโกวิสุทธิยาบทสวดอปัณักชาโกสิบหกบทสวดอัิณักชาโก อปันนกันฐานะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตะทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอัปันมะกังพระโหสสารนังยันติปภพตานิวนานิจัะอารามรุขเจตายานิมนนสาภะยะภชิตาปชิตา เนตังโขสรานังขีมังเนตังสรณะมุตตะมังเนตังสรณะมาคัมมะสปัทุกขะปมุจติโยจะพุทันจะทำมันจะสังขาจะสารานังขัตโตจะตาริอริยสัจญานิสัมารถไปยายะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตชิกังทุก สมะคามมลังเอตังโฆสารังเขมังเอตังสารณะมุตมะเอตังสาระม,มะ,าะมาขามมะสปะุขะโกมุจจุตสิบเจ็ดบทสวดพัทพัดเทรตนคาถาอติตังนานาวาคเมยะนปนิติตังเขตัง คคนไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรหมุ่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาติถะติตามปหินันตังอป,ปัตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วแนละสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบปน,นันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหีลังอสังกุมปังปังลิธานะนุพระรูอเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบนันไม่ง่อนเงี้ยนไม่คอนแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคลคนั้นพึงจเจริญธรรมเนื่องให้ปุโปรงเถิดอาเชวะจิม,มาตปังโกเชญามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะฮิโนสังคารันเตนะมหาเสลนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับพระจุราชผู้มีเสียายาญใหญ่นั้นยก็ไม่มีจะเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปินอโหรัต,ตะมะตันที่ตังตังเวภกเทกะรัตโตติสันโตอาจิงคเตมุนีติมีความเพียรพระมุนีผู้สุ่ ย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการาชนี้เลยสิบปดบทสวดพิหะปันเจเวิขปะทะชลาธโมมหิชรังอนติโต เรามีความแจ่เป็นธรรมนาจะร่วงพ้นความแจ่ไปไม่ได้พยาทิรัมโมมหิพยาทิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนังธ <Sure> ัมโมมหิมรณะอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เทหิเมปิหิมานาปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสโกโหิกรรมมทายาทูกรรมมโยนิกรรมมพันธุกรรมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นขอของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกวิสามิกรยานังวาปาปากาวาอัสพายาทูภะวิสามิเราทำกรรมบันในว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นพายาตคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังามีหิอิภิหังปัจเจเวชิทพัง เราทั้งหลายควรพิจาาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเพืินสกกิบทสวดเทวตาอุโยชนมะาคาถาทุกขับปัตตาจจนิทุกขาพระยกปัตตาจจนิพระยาโสกับปัตตาจจนิสโสกาโหตุสเปติป,ปาริโนเอตาวตาจะอเมหิต สัมปตังบุญะสัมปทางสัพเทวานุโมทันตุสัพภสัพปติสิิยาพานังทัทันตุสทายะขีลังลักขตุสัพทาภาวนาพิรตาโหตุคันฉันตุเอวตาขตาสัพเพพุทธังพลังปันตาปัจจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชีนะลักขัน,นธามิสพพสูยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรมายังปฏิทานาคาถาโยพนามสียาเทวตาสันติวิหารวาสิกีทูเปมเรโทธิมเรติหิงติหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุบูชิตา โสจิงเกรเรนเททวิหารมาทะเรเหราจะมชมาณวากาจะพิขาวสารานิกาานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิะมาจะอิสลาสันปานะภูตาสุขีภวันตุเตชาราผู้ชยายปิจอาถาสัตพวา สังเสทสาตาอัธโมปปาติกาทิยานิกันธรรมะวรังปฏิเจเตสัพเพปิทุกขัสักการุตุสังขยังธาตุกิรังสตังธรรมโมรัมมทาราจจบุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธยะเจหิตายะจะ อัมเหระกตะตุสัมโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนุติสัมปามปุเดยามะธรรมเมอริยะวะอริยะปะเวทิเตยีเอ็ดบ,บทสวดสัพพะปฏิธานาคาถาหันธรรมยังปฏิธานาคาถาโยปนามะเส กุยสิธานิก,กัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสันจะภาชิโนโหตุสตานันตาปักมานาเยปิยาคุณวันตาจะมหังมาตาปิตาทะโยทิชาเมจายะชิชาวาอันเยมันนัตตะเวริโนสตตาติ สันติโลกัสิงเตกุมราจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโบูคาราสังสารันตาภาวาภวียาตัญย์ปฏิทานัมเมอนุโมทันตเตชยังเยจิมังนภ菩านันติเทวาเตสังนิเวทะยุณีมะ ยาทินานาปุยนังอนุโมทนาเหตุตุกนาสัพเพสัตตาสตาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเหมันปะทันจปะปปโปตุเตสาสาสีชมะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมีดาได้มาดา,าข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในพวกสามเกิดในกำนาสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ ข้องอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอจุสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทาทานเองเถิดก็สัตว์เราไดย่อไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจงแก้งแก่ขอเทพทั้งหลายจงแก้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทาบุญ ทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความบังอันมีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเชิญ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียงและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้ง,งัวงขอใท้านเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอปวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรด อนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอาํานวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพรีพี่นาฏโดยวูลที่สมเ็จพรายาณสา,าววรวัดวรว,วิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคต ขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งภาพตริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทินสาธุสาธุสาธุ